สวัสดีครับผมก้าววชิระนะครับ วันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องการ Export และ Import นะครับ Export Vector จากโปรแกรม Illustrator นะครับ Ai นะครับ หลักการเดียวกันเราสามารถเอาไปใช้กับโปรแกรม CorelDRAW ได้ นะครับ วิธีการก็คือนะครับ คือหนึ่งจะต้อง เส้นไม่มีสีนะครับไม่มีสีทั้งเส้นไม่มีการ fill สีนะครับอันนี้เรามาดูก่อนนะครับอันนี้คืองานที่ลูกค้าส่งมานะครับ อ่ะ งานที่ลูกค้าส่งมาก็คือเอ่อตัวหนังสือนะครับมีการเทสีลงไปในตัวหนังสือนะครับ อขอบอตัวเส้นเนี่ยก็จะมีสีด้วยนะครับอ่า นะครับมีการเทสีลงไปในตัวหนังสือเส้นก็จะมีสีด้วยนะครับอ่า โอเค ดังนั้นคือถ้าเรา Export ไปทั้งแบบนี้นะครับเรา Export ไปทั้งแบบนี้ นะครับปัญหาของมันก็คือจะเป็นตัวหนังสือเส้นทับเส้นซ้อนนะครับ ทำให้เอาไปใช้งานตัดไม่ได้นะครับมันจะเกิดเส้นทับเส้นซ้อนกันนะครับอ่ะลองดูก่อนนะครับทำให้ดูวิธีนี้ก่อนคืออันนี้ดิบๆมาจากลูกค้านะครับอ่ะเราก็ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ Export นะครับ Export แล้วก็อ่ะผมเป็น ผมตั้งเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับผมตั้งเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่าขีดหนึ่งแล้วกันนะครับเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งขีดหนึ่ง Export เป็น ดี ดับเบิลยู จี หรือ ดี เอ็กซ์ เอฟ ก็ได้นะครับเป็นไฟล์ AutoCAD นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับต่อไปเราก็จะมาใส่หน่วยนะครับอันนี้ ลูกค้าเขาออกแบบมาหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับอ่าแต่ว่าในโปรแกรม ArtCAM เนี่ยเขาใช้หน่วยเป็นมิลลิเมตรดังนั้นเราต้องใส่คูณสิบเข้าไปนะครับตรงนี้หน่วยเป็นคูณสิบเข้าไปเสร็จแล้วเราก็กดโอเคเพื่อ Export โอเคตอนนี้เราได้อันแรกแล้วนะครับเราได้อันแรกซึ่งเป็นไฟล์ดิบๆมาไม่มีการแต่งก่อนที่เราจะ Export นะครับ ต่อไปนะครับอ่ะคราวนี้มาดูวิธีที่ถูกต้องจะทำให้ดูนะครับก็คือหนึ่งเลือกนะครับเลือกทั้งหมดก่อนนะครับเสร็จแล้วก็คือไม่มีสีนะครับเส้นก็จะไม่มีสีด้วยนะครับเส้นก็ไม่มีสี นะครับอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือไม่มีสีถ้าเรากดดูคือจะไม่มีสีอะไรเลยนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับไปที่ไฟล์แล้วเราค่อย Export นะครับ Export เป็นแบบเดียวกันเลย ดี ดับเบิลยู จี นะครับ อ่าเป็นเมื่อกี้เนาะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งขีดหนึ่งเนาะอันที่สองเราจะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขีดสองแล้วกันนะครับอ่า หน่วยเป็น สิบ เหมือนกันนะครับ โอเค กดโอเค อ่ะ ในหน้านี้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์ที่ Export เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปคราวนี้มาดูวิธีการเอาเข้ามา จากโปรแกรม ArtCAM นะครับอ่ะเราไปที่ Vector ก่อนนะครับ ไป Vector แล้วเราก็ Import นะครับ พอเราจะ Vector เข้ามาเนาะ เราก็ต้องไปที่ Vector แล้วก็ Import นะครับ อ่ะเราก็ไปเลือกไฟล์นะครับ ไฟล์นั้นคืออันแรก อันแรก อันนี้คือนะครับหนึ่งหนึ่งขีดหนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ที่ นะครับ เป็นไฟล์ที่ยังไม่มีการปรับให้ถูกต้องนะครับ เป็นไฟล์ดิบๆมาจากลูกค้าแล้วเราก็ Export มาเลยนะครับ เอาเปิดดูนะครับ เราเปิดดู นะครับ เปิดดูนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ โอเค ผมขอย้ายมาตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ นะครับ ผมขอย้ายมาตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้เปรียบเทียบกันนะครับ อ่ะ คราวนี้เราไป Import นะครับ อ่า คราวนี้ Import เราจะ Import ตัวที่เราแก้แล้วนะครับ เราตัว Import ตัวที่แก้แล้วนะครับ จะได้มาเปรียบเทียบกันเนาะนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ตัวนี้ขอขยับลงมาข้างล่างหน่อยหนึ่งแล้วกัน อ่า นะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูนะครับ มาดู อ่ะ ข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้คือตัวที่ ไม่แก้นะครับ Export มาเลยนะครับ ดูนะนะครับ ดูนะ อ่ะ ดูนะนะครับ มันจะมีปัญหาซ้อนกันเนาะ เราผมทำดึงออกให้ดูทีละตัว เอานี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ อย่างตัวนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะซ้ำซ้อนกันกี่ตัว นะครับ หนึ่งนะครับ สอง หมดหรือยัง อ่ะ สามนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คือถ้าเราไม่แก้เนี่ย เนี่ยมันซ้อนกันทั้งสามตัวนะครับ มันซ้อนกันสามตัว ดังนั้นนะครับ ผมขอ Ctrl Z นะครับ เอามันกลับไปที่เดิม ดังนั้นเวลาเราไปสั่งตัดงานนะครับ ไปสั่งตัดงานเนี่ยนะเราลองเช็คดูก็ได้นะครับ กด indent ดูนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นเขียวๆแบบนี้นะครับ ขึ้นเขียวๆแบบนี้เต็มไปหมดเลย เพราะอะไร เพราะว่ามันซ้อนกันนะครับ อ่า นะครับ มันซ้อนกันนะครับ ดังนั้นเราไปสั่งตัดงานมันแก้แก้ มันต้องแจ้งว่ามีปัญหาแน่นอน เอาคราวนี้ลองลงไปดูตัวที่เราแก้แล้วเนาะ ตัวนี้ตัวเดียวกันเนาะ ลองดูตัวเดียวกันนะครับ อันนี้คือที่แก้แล้วนะนะครับ อ่ะ ผมดึงออกนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ซ้อนกัน เห็นไหมครับ มันไม่ซ้อนกัน อ่า ลองดูทั้งหมดเลยก็ได้ ทั้งหมดตัวที่เราแก้แล้วนะครับ นี่คือตัวที่แก้แล้วก่อนเรา Export มานะครับ อ่ะ ลองเช็คดูนะครับ indent นะครับ อ่า ไม่มีเลย เห็นไหมครับ ปัญหาจะไม่มีเลยเรื่องตัวซ้อนกันทับกันนะครับ อ่า ถ้าฟอนต์ ที่คุณพิมพ์ใน CorelDRAW หรือ Illustrator นะครับ หรือใน Ai นะครับ ฟอนต์นั้นไม่มีปัญหา หรือคุณไม่ได้ตัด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 นะครับ คุณไม่ได้ตัดฟอนต์ไม่ได้ไปบิด ไม่ได้ไปอะไร ไม่ได้ไปแต่งมัน แล้วมันเกิดปัญหานะครับ คุณ ใช้วิธีนี้แล้วคุณ Export มานะครับ ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ นอกจากนอกจาก เวลาเขาออกแบบแล้วเขาไปตัดเขาไปแต่งแล้วบิดมันเกิดปัญหาจากต้นทาง Import เข้ามาถึงแก้แล้วมันก็มีปัญหาเพราะปัญหามันเกิดจากต้นทางนะครับ การตัดการแต่งการบิดตัวหนังสือการบิดเส้นนะครับ โอเคเนาะหวังว่าทุกคนจะ เข้าใจนะครับ เข้าใจแล้วเอานำไปใช้ได้ โอเคครับสำหรับวันนี้คงพอแค่นี้ มีปัญหาถามได้ครับ ผมก้าววชิระนะครับ ใน เฟสบุ๊ค ก้าววชิระ แล้วก็กลุ่มนะครับ กลุ่มบทเรียน ArtCam นะครับ ฝาก เพจด้วย เพจก็เป็น นายวูดเพเกอร์นะครับก้าววูดเพเกอร์นะครับ โอเคสำหรับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ